ใจกระดอนอลูกพ่อยเอ้ยพ่อย
จ้าอ้าย
ถึงแม้สิมีอุปสรรคปานใดก็สร้างอ้ายก็สิฟันฝ่า
คำผานำหาเท้าบ่พ่อเข้าหอดตะฟัง
ถึงแม้แลกฮอดชีวิตอ้ายก็สิสู้ ไข่
บุ้ย
เป็นหยังอ้าย
ให้อ้ายหอมจักบาท
ว่าแม่นมันขามไปหน้าหาเขาผุนบาบาทนี่ฮะ
หอมจักบาท
ปาดโท คอยหามว่าบ่ให้มันขามไปมันยังขามไปอยู่ก่อนสิศูนย์ขามไปขาข้อลูกมันตายกันหน้า
เจ้าคือบอกจังซั่น อุ้ยท้องขยันอีหยังมาเห็นแม่อ้าย คำผายันอีหยัง
ทำท่าเอาขายังอยู่วางแดนเพนพื้นอยากน้ำถื่นบาดมืนของบักพ้อย เอ๊ะบักอันนี้มันบ่เอาหูมา
เที่ยวเดียวมันมีมันจริงพอดีมันไม่มีผู้ใดเห็นกว่า
ยายจำใจได้ห้องได้ยืนจ้องเสาขัว มึงขำตายก็น่าลูกนี่หือ อันกูนี่ล่ะเฮ็ดแม่มันน่ะผัวนี่ก็ได้จะมันเฮ็ดหน่อยทรงปอดมันดอก
เดี๋ยวนี้ไม่แต่อายกับท้องไข่สองคน เธอเดียวเนาะล่ะเนาะ
โหวางสิข่อยจะตัดแล้วไม่แตกไม่เอาเครื่องข่อยศูนย์ปาด
น้อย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 
เบิ่งก็น่า บักไพ่ จิตแม่มึงเตะ
ไอ้คำพ้อยแม่อ้ายมาแม่อ้าย
แม่ครับสวัสดีครับ
หูขี้กิน
เว้ยคือบอกเป็นตาย่านแท้
ปัดโธ่กูบอกมาอัดหน้ามึงมาอัดแม่มึงหนังมันมันเป็นทงหน้ามึงอยู่นี่
อัดอยู่แม่
หน้าเฮาอยู่พุ่น
อัดมันบ่อยู่มันไหลมาหอหน้าต้องไขผมเลยนำมาอัดหอดพี่
ลูกข่อยมาสวดลวดคักแถบาดนี่เสียกมาอัดน้ำหน้าคนวันนี้แม่แม่หนู
ก็เสียดายน้ำเฮาเนาะบ่อยากให้มาหน้าเพิ่น
เฮ้ยมักสลอ เจ้าสั่งหูตามัวว่าจิตกลัวเก่งยานหาขาหักขาหันตกไปไผสิซอยเทื่อเป็นเปียเป็นงอยไผสิมาซอยเท้าบัดยามก้าวผาดไป มันว่าเป็นหยังแล้วมันอยากมา แต่มือนี่แม่สิเก็บแผ่นไม่บ่ให้ไตเป็นขัว ตลอดจนควายหัวทุกทุกตัวสิกากไว้
สิได้คามติสั้น
บ่ได้ขามทางนี้ไขมันลอยไปโลดไขมันอยากไป เป็นกอผากอไม่ออกนอกไปทางไหนสัญญาไว้เป็นของแม่อีท้องไข่มึงอย่ามาแต้มแกบอกพ่อแม่โคตรเงาคว้างกูเบายาสุลืมเฮ้ยน้องบักอันนี้ก็ได้
แม่ไปไปหน้าเฮาไปเร็ว
เบิ่งดู บัดมึงมาน่ะผู้ใดบอกมึงมาบัดกูมามึงก็ห้ามกูแท้จำไว้เด้อเป็นกอผากอไม่ออกนอกไปทางไหนสัญญาไว้เป็นของแม่
อีหยังแม่
สูจะมาแต้มแกบอกพ่อแม่โคตรเงาคว่างกูเว้ายาสุลืมแต่มือนี่ขัวกูก็สิเก็บ กูสิปิดทางเที่ยวบ่ให้สูเที่ยวนอขิงนอคาอยู่คู่แดนคือกันห้ามไปเก็บของกูเป็นเด็ดขาด
เอาเจ้าคือเว้าบ่อายแท้แม่
เอากูสิอายเฮ็ดหยัง
กอไผ่พ่อหมู่ข่อยปลูกไว้มันก็ต้องเป็นของหมู่ข่อยตัว
กะสร้างแม่
แล้วคันแม่บ่ให้เที่ยวผ่านหน้าแม่แล้วหมู่ลูกหลานสิพากันไปเที่ยวไสละแม่
สูสิหอบสังขารสุขามไปใส่กะสร้างแต่อย่าไปเที่ยวหน้ากูเป็นเด็ดขาด
เอาละแม่เอาละแม่
หือจากว่างดีกับกูกูสิเอาหน้าละแสน
เศร้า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 ผมฟังอยู่นี่เจ้าก็เฮ็ดบ่ถือคือกัน
โอ้ยบักอันนี้แม่
คันเว้าเลี้ยงน้องไม้ก่อไผ่คือกัน
ไม่ไปหยัง
อยู่แดนทั้งพุ่นอ่ะ
ไปหยัง
ทั้งกกคอพุ่น
ไปหยัง
คันน้องไม้ไปเกิดทั้งหน้าเขาเจ้าเจ้าก็ไปซับมากิน เกิดทั้งหน้าเฮาเจ้าบ่เอาจักเถื่อ
<laughs> เรื่องอีหยังสิไปซับแม่นบ่แม่หลาบเฮาก็มา สับหน้ามันพี่เหลียวกินทางของเขาเขาก็จงไว้เห็นตัว
เอาละแม่ไปไปไปกลับอายไทยบ้านไทยเมืองไปไหนไป
ห้ามกูดีดี
แม่บ่อายลูกก็อยากอายคนเดียวไปไป
กูพี่มันสมควรอาย
ลาท้องไข่
เป็นหยังอ้าย
ไปเฮ็ดงานซะเด้อลาเด้อเดี๋ยวหลานสิมาเห็นมันสิ
จ้า
ดูดูมึงมาบอกกับกู
กระสันท้องไข่เมียก่อนเด้ออ้าย
ดู
จ้าโชคดีเด้อล่ะโอ้ยไอ้ขอโทษแทนแม่ไอ้แม่ไอ้บ่ฮู้จักความบ่
นี่นากูอยู่นี่ แม่อายบ่ฮู้จักความปนาแม่นมันเป็นพ่อข่อยหรือมันเป็นลูกข่อยละบาดเนี่ย หูบ่ลูกเอ้ยบักคนมาถามาคล้องอยู่เฮือน เขามาถามาคล้องอยู่เฮือนโตสิมาใจเย็นอยู่ทงอยู่ทาได้จังได หิบมาเมื่อไปลูกไป
ไปแม่ผมสินำคนไปดอกเด้อ
เออนั่งก่อนแม่ไปอีหลีได้แม่สิไปบอกบักผ้าก่อนเด้อ
ครับ ครับ
ให้มันไปง่ายคู่แดนให้ข่อยจนได้มื้อนี้ข่อยคือ ข่อยอกน้ำขัวหน่อยเด้มึงนึกกูสิฮือแม่มันมื้อนี้ล่ะเว้ย
โอ้ยตกแน่แม่เนาะ
จ้างกูก็บ่ตกกูบุญผู้เฮ็ดใส่ขันกูตกกูกัดหัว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 มันสิบ่แม่นความมันสติบาท มึงมาเด้อกูสิบอกบักผ้าไปย้ายคู่แดน
ผมคำพล อยากอายหลายคือแม่ตูขายนา มันสุธีพันละนาสุมลุงป้ากะคง นาย แม่ของโตเป็นไฟ มาเก่ากายเว่ามัวพังขวาทิ่มหลดอิ่มใจ ตลอดหอดต้นไม้คู่ก่อภัยอาทั้งแดน อุปมาคือตัดแขนตัดตีนหอนสิบินไปได้ อาทั้งเที่ยวเอาไว้แม่กับสาวท้องไข่สิไปได้จังใด นอ ต้องสิไปว่าพอสอให้เล่าลูบันมันดานั่นเหตุบ่คือ เป็นเพราะความเลื่อนดื้อเว้าตามสื่อเฮาก็ผิดคิดบ่ถึงคือกันว่ามันสิมี เรื่อง เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจ ที่เธอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึก เสียหลังโซตาโตเต หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเป๊โดยไม่ได้อะไร ออกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นย้ำย้ำข้าหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน ก็กลัวความฝัน เรียกขวัญกลับคืนหัวใจตั้งปานิท่านไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาเร็วหยับเยินสาวได้เกิดที่มือใส่ไล่ป่าคนหัวใจมันจะจะนะอย่ามายุ่ง มุ่งสู่งานลูกเดียว ไม่เลี้ยวมองเลี้ยวสาวใด ผู้หญิง ในเมืองไทยขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจอาจารย์ แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักร้าวรานซ้ำรอยจะตรากตรำทำงานให้หนัก อยากให้ความรักตามมาซ้ำออยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าให้ถอยไปคิดถึงคนใจดำ เตือนใจดำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ต้องเอานั่นแน่นอนยามเลือดก่อนแน่นอนอุ่นอุ่นขาบ่เวลาเศร้าผักรักชายอย่ามาไกล ขอพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนา แต่เพราะความมารยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจขมเกินจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพร้อมเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราวทำงานเจ้าหาเงินตั้งต้นไม้พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักลวงน้ำตาลวงยังเคยพอน้ำสาวพอทำงานไม่ลืมเขา เรื่องผู้สาวสิเศร้า ไว้
มาแล้วมาแล้ว